พร้อมแล้วนะคะคำแรก เลือกมาเป็น คำนี้ โอ้โหง่ายมากเลย ใช่ค่ะอีก เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อ้าวสะกดสิคะ ถูกต้องค่ะคำต่อไป ไปค่ะไป ปั๊บ อะไรอ่ะ หาเร็ว อ้าวยอยักษ์ ไม้เอกเจอแล้ว สระอาเจอแล้วอ่าสะกดว่ายังไงคะ ถูกต้องค่ะ ออกแล้วนะ ปอลอ อา อ้าวปลา ถูกต้องค่ะ ไปวางเยี่ยมมากเยี่ยมมาก อ่ะคำต่อไป ไม้เอก หนา